ค่ะวันนี้มาเจอกับวันเดอร์เลยที่ สวนสบายใจที่ Onederland คลิปก่อนที่เราพาไปดูป่าไปเดินป่ากับยายสิงห์แล้วยายสิงห์สอนเราเรื่อง อีลอกนะเราไปทำการบ้านมาปรากฏว่าตระกูลอีลอกกับอีลายเนี่ยมันตระกูลเดียวกัน ก็เลยมาสังเกตดูที่บ้านตัวเองอ้าวเรามี อีลอกที่เป็นอีลาย <laughs> สังเกตดูลายนะเอ๊ะวันนี้พอดีไม่ได้สวมหมวกตัวลายทหารเนาะลายพรางของเราอะเกือบเหมือนเลยนะตัวลายลายแหละอีลายของเราเนี่ยมีตัวอ่อน
มันตระกูลเดียวกันหรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ก็คือเป็นพืชตระกูลบอน
บอน
นั่นแหละที่ว่าถ้าจะกินน่ะต้องผ่านความร้อนอย่างดีที่เคยคุยให้ฟังแล้วรอบนึงเนี่ยแต่ทีนี้ สังเกตดูว่าเอ๊ะที่บ้านเราก็มีไม่แน่ใจเนื่องด้วยเราเป็นคนชอบสะสมไม้ป่าอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าเอาปลูกไว้ไหมขึ้นอยู่ใกล้ๆกันเดาว่าน่าจะปลูกไว้นะคะฉะนั้นพืชพวกนี้มีติดบ้านติดสวนไว้ก็ดีไม่จำเป็นต้องไปเข้าหาที่ป่าก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งสวนเราอาจจะเป็นป่า
ครับ
ค่อนข้างมากมันก็เลยขึ้นเอง
เกิด
<laughs>
ถ้าเป็นปกติอาจจะไม่เกิดอย่างนี้แต่เพราะงั้นเนี่ยทุกคนดูครับดูความชุ่มชื้นของ
ใช่ใช่ มีรากไม้ใบไม้อะไรเยอะแยะเรื่องหญ้าอะไรเต็มไปหมดเลย
มันชุ่มชื้นเหมือนป่านะครับทุกคน ตัวนี้เขาก็เลยเกิดได้แต่ถ้าเป็นแบบพื้นที่ปกติที่ไม่ใช่แบบภูมิประเทศอย่างนี้นะครับอาจารย์อาจจะไม่เกิด
<laughs> ใช่หรือบางคนเห็นก็ไม่ทิ้งไว้ละมันไม่สวย
แต่ ไม่สวย
ไม่คุ้นเคย ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไมต้นลาย
อันนี้คือเขาจะเกิด อีกต้นเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ นะนี่เป็นหน่อของมัน
หน่อ
ใช่
แล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วเขาสูงขนาดไหนครับอาจารย์
ก็ที่ในป่าเราเห็นก็วันนั้นเราเห็นแต่ต้นเล็กเนาะ
ครับ
ที่ในสวนเนี่ยค่อนข้างจะสูงแข็งแรง แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายบุก
บุก
มีอีลอกอีลายบุกแล้วก็บอน
ตระกูลเดียวกัน
อยู่ที่นี่หมดเลยเรา
ตระกูลเดียวกันแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่เป็นตระกูล ที่มันมีความคันอะแต่คนก็ฉลาดรู้ว่าจะกินยังไงจะปลูกยังไงแล้วมันต้องมีดีแน่ๆแหละถึงเอาชนะ
ความคันได้
ความคันได้แล้วก็กิน
เนาะ คือ
อยู่รอดมาทุกวันนี้
ครับ
เป็นหนึ่งในอาหารเมนูไทยดำ นะไทยดำมีอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวจะไปถ่ายวันนั้นหยอดไว้แล้วเรื่องของ
หยอดไว้แล้ว หญ้า
จุ๊บผักนะกินหญ้าปากควาย
จุบผัก <laughs> ครับ
แล้วมันจะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือแจ่วอดก็คือเอาใบบอนเนี่ย มาทำมาหมัก
ครับ
เรียกว่าแจ่วอดกินตอนอดอยากหรือ ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเรียกว่าแจ่วอดก็คือเป็นการภูมิปัญญาในการหมักใบบอนเนี่ยเพื่อไว้กิน
ครับ เดี๋ยวเราได้ชิมแน่นอน
ค่ะ episode ต่อไป
<laughs> ครับผม
อาหารหายาก